แต่ว่าเราต้องหยุดงานนะ หยุดงานโตเกียวมิวสิคต้องหยุดงานนะ
อาทิตย์หนึ่ง
อยู่อาทิตย์
อาทิตย์นึงเลยบอก
อาทิตย์นึงแล้วบอก มือนึงกับพ่อหรอมะ
ตกใจเหมือนกันนะอาทิตย์หนึ่ง
วันเดียวก็พอแล้ว
มาแล้วครับผมป้า
อาทิตย์หนึ่งฉันต้องไม่อยู่ล่างไง
ค่ะ
ไปมาเบียดมา
อะไรเนี่ย
ว้าว หัวเจ็บคอ
พอก่อน
ใครอยู่วิคอนเสิร์ต ปิดจะดูไปก่อนให้ไหนสัวให้ไหนบอก
มนไป
โอ้ โห พูดอะไร สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องมาเกิดวันนี้นะคุณโยม
มันจะตกเสียหัวไหมนี่
เออ
ปัดโท
คาเฟ่ฟินแลนด์คาเฟ่ อันนี้ชั้นล่างเหรอกว้างอยู่นะ
ใกล้แล้วนะนี่
อันนี้จะเป็น chandelier ลงมาเลย
เป็นเรีย
แบบฉ่ำเลยนะ
แต่ถ้ามันมีถ้ามันเรียกดู
อยู่ที่อุดรนะครับตอนนี้เขาอยู่ที่อุดรธานีครับผม
อันนี้น่าจะเป็นถังน้ำแข็งหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ได้ถังใส่น้ำแข็ง
พัดขายมือละ400-500 แก้วน้ำแข็งทำนี่สิพ่อบ่
พอพันแก้ว
สิพ่ออยู่บ่นี่
มือละพันแก้ว
อันนี้มันเป็นถังแบบเรียกว่าอะไรวะถัง
อันนี้เป็นโถงข้างหน้านะครับเป็นโถงข้างหน้า
ของทง
อันนี้คือบอกเลยว่าตื่นเต้นมากชาวอุดรธานีรอเลยทุกคนรอ แตกซั่ว
น่าจะไม่
วันนี้เบนพาดูนี่
เอาตู้เย็น
มุมที่เป็นมุมแบบนี่เลยเป็นมุมโถงสูงแล้วก็
มุมไทยเนาะ
chandelier นำเข้าจากประเทศอิตาลีกำลังสั่งด้วยนึง
5 ล้านบาทสำหรับ
ไม่
สวัสดีครับ
ติดเลยได้
อันนี้เป็นห้องน้ำสำหรับพี่น้องเข้าใช้บริการได้ขออนุญาตเด้อคุณแม่
ห้องแฮมดีกว่าห้องผมอีก
ห้องน้ำกระสาก็ห้องเบนห้องเบนห้องแห้งอยู่บ้านนะไป
ไปมากค่ะสีกระเบียน
อุ้ยสวยมากห้องน้ำเราได้เลยนะนี่
กำลังใส่อะไร
ห้องน้ำชายหญิงบริสุทธิ์สุขภาพอยู่
นี่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะไม่เห็นบันไดมันจะไม่เห็นบันได
เลิศเห็นไหมอันนี้แบบ
มันจะไม่เห็นบันไดเพราะว่าเขาจะทำเป็นแบบ
ค่า built-in แพงกว่าค่าตึก
โอ้
อยู่ชั้นสอง
ไปดูได้
โอ้ยคือสีงามแท้
นี่ไงตอนเย็นบาริต้าก็จะมาแล้ว
นี่หรอ
บออยู่ขอนแก่น ว้าย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชั้นสอง
วันนี้อันนี้แหละ
อันนี้ชั้นสองพี่น้อง
เดี๋ยวจะไลฟ์สดแป๊บนึงค่ะนี่กำลังไลฟ์
อันนี้เป็นโถง ถ่ายรูปมุมนี้ถ่ายรูปได้
เป็นยัง
อันนี้จะเป็นมุม signature ของร้านเลย
มุม signature
ผู้ใดมากก็ต้องมาทำของนี้ด้วย
จับไปนี่
อันนี้มีเรื่องไม่บ่
บ่มีบ่มี
รุ่นเหนียวเมียนบ่ อันนี้จะเป็น chandelier ใหญ่ๆตรงนี้ ใกล้ความจริงแล้วเขาบอกใกล้แล้วจ้า
เปิดไฟกับจีแกงงามใกล้แล้วใกล้แล้วครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
ใกล้แล้ว
ไม่เห็นหน้าเห็นหนวด
อันนี้แหละพี่เขาต้องพูดคำนี้
ต้องบอกฉันใช่ไหม เจ้าของคาเฟ่ไม่มาทั้งคืนเลย
คุณบิ๊กแอบยุ่งครับ
วิชั้นสามเลิศ เลิศอะไรดู มาแล้ว ชั้นสามเลิศ
ชั้นนี้ก็จะเป็นแบบว่า
อันนี้งาม ชอบมาก
กลางวันน่ะ กลางวันเราจะเป็นแบบว่าจะเป็น afternoon tea ใช่ไหมแต่ว่าตอนเย็นเราจะเป็นนั่งชิลแล้ว
วิ กลางคืนก็เป็นแบบ
เป็นนั่งชิล
เหมือนร้านเสียงเหรอ
ใช่ พูดนี่ได้ไหมคะ
ยั่ว ไม่เหยียบดีกว่า
กลางคืนมีอย่างไงโตเกียวลูกกลางคืนมีอย่างไงเขาสิขึ้นอย่างไงกลางคืนอ่ะ
กลางคืนจะเป็นนั่งดื่มชิลๆแบบว่าแบบตามสไตล์แบบเทสไปรุ่นอุดร
แต่บ้านนี้เป็นเทปดีนิดนึงสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นแบบเทสนิดนึง เทสดีที่แบบว่าแบบ
ยังมือแรกแบบนี้แบบว่า
จุดศูนย์รวมของคนหน้าตาดีตรงนี้
มั่ว จุดส่วนรวม มั่วสุม
แน่
มั่วสุมแบบมิเทสแวนมั่วสุม
พื้นที่แบบนี้เดี๋ยวมันไปเลยมันแบบว่าไปอบอุ่น
มั่ว เออ
บรรยากาศ
ไม่ต้องทำหัวค่ะ
ได้มาก
อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับในการบิว
อันนี้การถ้าเฉพาะโตเกียวมิวสิคประมาณ60นะครับ
60แล้วนะ
60 แล้ว
60% แล้วพี่น้อง
เพราะว่าเราเริ่มบูมข้างใน
นี่มากเลย
ตรงนี้มันมีอะไรไหมคะพี่หรือว่า
ข้างบนเป็น
ไม่มีอะไร
ตรงนี้ไม่มี มันจะอยู่
ผมเห็นมาเล่าเป็นความ
เอง
เออข้างบนเป็นบาร์
เล็กทุกชั้นครับ
อารมณ์ดีกับหมอลำไปด้วยปิดเรียบปิดเลยเด้อ
บอกเลยว่าบาร์ตรงนี้เราจะต้อง
พี่เซ็น พี่เซ็น
เตรียมเงินได้ซื้อแบบว่า เครื่องดื่มเอาไว้ตั้ง
อันนี้เป็นโอเคขอดูรูปได้ไหมตรงเนี้ย
ได้สวยมากสวยมากสวยมาก
โชว์ เยโซ เป็นแบบนี้สี นี่ไงเป็นสีแข็งแล้ว
เป็นแบบนี้
ยังไง
เป็นแบบนี้นะคะ
โอ้ เป็นปลา
คือขึ้นบันไดมาปุ๊บจะเจอแบบว่าเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้เลย
ใช่
แล้วเรามาสั่งเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ใช่ไหมแล้วค่อยออกไปดื่มเอาวิวข้างนอก ตอนกลางคืน ถูกไหมคะพี่ออฟ
ใช่ถูก
คุยทางนึงปลูกกระเบียงแล้ว
ดูกับแย่งแล้ว อันนี้เป็นกระจกพี่น้องกระจกว่าดูด้วย
กระจก
รอดูวิวเครื่องบินนะนี่
อย่ามืดนะอันตรายมาก
ป้ากว้างอยู่ดิ
ฮะ
กว้างอยู่ดิ
กว้างอยู่แล้ว ไอ้สิมันอยู่ไรปันนี้
บรรยากาศครับผม
บรรยากาศเลิศ อันนั้นภูอะไรวะนันตี
ภูเขา
กูหูอยู่ พูดอย่าง น้องเสือดู น้องแสงกันบอกพูดกันดู โอ้ยเป็นพูดอะไรพูดอะไรวะ อันนั้นคือภูอะไรที่อยู่ใกล้
มันไกลอยู่นั่นน่ะ
อันนั้นคือภูเขาอะไรครับ นั่นเป็นภูพานหนองบัวครับเอาหัวพาน มึงวาอยู่เพิ่มผู้เห็นขึ้นไก่เนี่ย
มันเป็นน้องแสง อันนี้ก็ใช่มันก็ก้อนเดียวกันนะครับ ก็นี่กัน
เพิ่นที่มาใส่อันนี้ยันไปเนี่ย เนี่ยกัน
ทานมาที่หรอ กระจกมาตอนไหนครับกระจกเรา
อันนั้นสั่ง14 วัน
โอ้14 วันครับผม
ลองดู
ไอ้ลองดึงจับไปกันนะ น้องเบิ้งจะกระจายดึงเงี้ยงกันกดกลมเบิ้งก่อน
เวียนอย่าให้ท่าน
ขาสั้นแม่นครับผม
พ่อแม่มันอยู่ไหน
นี่ขาสั้นเลย
เป็น
ฝากนั่นไม่เด้อครับพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วครับผม
เดินไปใกล้พ่อแม่มันอยู่ไหน
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
เป็นไฟซ่อนอยู่ใต้
อ๋อ
มา
อ๋อไปเกาหลีจะไม่ได้หิ้วกลับมาไหมล่ะนี่
มุมนี้ FC ให้ FC ดูแบบนี้น้องมุมนี้
นี่ก็จะเป็นอีกมุมนึงที่สวยมากเลยนะเป็นมุมบาร์
นี่นะ มุมถ่ายรูปได้อยู่ไหม ยืนท้ายมองนี่ได้อยู่
ก็ยืนได้
อันนี้เป็นอย่างอันนี้เป็น
ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์
เป็น
เป็น
ไหมครับเคาน์เตอร์บาร์
เคาน์เตอร์อันนี้เคาน์เตอร์เต็มที่ เดินขึ้นมาก็จะไม่เห็นจะเห็นเป็นเคาน์เตอร์
อ๋อ อ๋อโอเค
ตัวบาร์
อ๋อมันอยู่นี่เนาะ
ใช่ครับนี่ขึ้นมาเลย
ยืนมองนี่
แม่อยู่มองนี่เลย
ยืนมองเดียว
อ๋อมันก็เลยมองนี่อยู่
ยืนให้ได้อยู่
เคาน์เตอร์จะถึงนี่
อันนี้ก็คุยกันมาทีละตัว
อ๋ออันนี้ห้องน้ำเหรอครับพี่
ห้องน้ำแบบ luxury มาก
ใช่ครับห้องน้ำ
โอ้ย
อุ้ยห้องน้ำเลิศ ห้องน้ำเลิศ
luxury
เป็นตะขี้แซ่บมาก
แต่เย็นสวย
แต่ว่าห้องน้ำต้องติดพัดลมนี่
อะไร
ห้องน้ำต้องฉ่ำไปด้วย
ต้องเย็นนิดนึง
อ๋อเดี๋ยวติดเพิ่มได้ไม่เป็นไร
เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้โทโต้อันนี้โทโต้รู้ไหมน้อง
อาจจะเป็นไฟบนฝ้าแล้วติดพัดลม
แต่เราจะไปคุย
พี่น้อง
ระบายอากาศ
ที่ชั้นสามดีไหม
ที่ นะครับ
ออกมาแบบนี้นะ
แต่เราไปคุย detail ชั้นสามกันไหมคะ
เวลาเรามองมาข้างบน
ต้องมีระบายอากาศด้วย
ข้างบนแบบนี้
หรือว่าชั้นนี้โอเคแล้วมีอะไร detail ที่จะต้องคุยอีกไหมชั้นนี้
ก็สรุปที่สรุปเพิ่ม
ไล่ไปทีละชั้นเลย
ใช่ครับก็คือตัวนี้คือตัวเพิ่มขึ้นมาก็ ที่สรุปมา
ตัวถังน้ำ
ตัว
ฝากนะพี่น้องเดือนตุลาเดือนตุลาเรียบร้อยแน่นอน
ที่เพิ่มก็คือ ตู้แช่
แช่
เพราะตอนที่แล้ว
เพราะเรา มาบรรยากาศนี่ครับ
หาที่แช่
แล้วก็สิเฮ็ดมองนั่นมองอันนี้ไปแล้วเอาหาวะโอ้ย
ก็ใช่ไหมครับ
ใช่ครับครอบเลย
เสียด
เพราะว่าในแบบมันเป็นอย่างนี้เนาะ
โอ้บรรยากาศอะไรพี่น้องบ้าง
เนี่ยมันมีแค่ชั้น แต่พอถามว่ามันเป็นที่ ใช่ก็เลยเพิ่มตัวตู้แช่เข้าไปแล้วก็ถังเก็บความเย็น แล้วก็ตัวซิงค์
อ๋อทางแข็งที่อยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่ครับ
ตัวเดียวกันใช่ไหมครับ
ตัวเดียวกัน
เป็นน้ำแข็งกันบอก
ใช่ครับ
เวลาเราเปิดตรงเคาน์เตอร์เลย
เปิดได้เลยครับ
เปิดจากเคาน์เตอร์ก็คือเปิดขึ้นมาเป็นน้ำก็คือมาเชื่อมกับเคาน์เตอร์เลย
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อคือล็อกอยู่แล้ว
จะได้ไม่ต้องเกะกะ
ใช่ครับ
เรียน
ก็เลยเป็นคู่ปูแบบว่านั้น
ไม่กู
ก็คือมันเลื่อนเปิดได้เวลาจะเอายกฝามาได้
ซิงค์อยู่นั้นเห็นไหมครับ
จริงไหมลงนะ
อีกฝั่งครับตรงนี้
เดี๋ยวเราไปชั้น
อันนี้เป็นเปลี่ยนสีมั้งครับ นี่เป็นสีนี้เลย
มันไม่ใช่สีนี้นะมันเป็นอันนี้เฉย
อันนี้เขาจะเห็นไหม
มันเป็นโค้งเลย
เห็นไหมเขามาซื้อ
บนเป็นผ้านิดนะคะว่าเป็นสีเขียว
วิ
เพราะร้านเขาก็ดีกว่า
คือพอไอจริง
หมายถึงว่าน่าเห็นเป็นสีเขียวหรือเปล่า
มานี่เขาชอบอะไรอย่างนั้นแหละ
สีเขียวไงของเราสีทอง
ถ้าไหนเรายังเขียวอยู่
ว้าย
ไม้เนี่ยเราตอนแรกว่าจะใช้ไม้เองเราไม่ได้ใช้เราใช้ไม้กันชื้น
แต่ทีเนี้ยไอ้
อันนี้ไม้อย่างดีนะนี่
ใช่ครับไม้กันชื้น
ไม้กันชื้นอย่างเลิศ
แล้วก็ตัวนี้ก็
สมมติว่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยเราจะเปิดไฟกี่จุดตรงที่มันจะเป็น feel แบบว่า
ก็อยู่ที่
ให้มันเป็นแบบว่าเป็นอะไรนะ
เราต้องเล่นไฟข้างบนเนี่ย
เข้าบ้านไปเลยเขาต้องไปเหลือห้องไฟอีก
ครับ
เรื่องอะไร
ผมเรียกว่า
อ๋อเลือกแบบว่าโอเค
ไปดูกันครับใช่ครับ
แบบไหนเพื่อนที่มึงเห็นนั่น
เดี๋ยวผมดู
กันนี่ละแต่วันนี้เขาส่งมาให้ละ
นี่ฉันลืมบอกนี่ฉันเบิ่งแล้ว
มันจะเป็นตัวใกล้เคียงกับตัวนี้ครับ
โอเค
มันจะออกสีทองนิดๆ
แต่ว่าไอ้ตอนกลางคืนตรงนี้ก็น่าจะไม่ได้ใช้
มีครับมีรั้วกั้นนะครับ แบบบักย่างดีเลยครับแบบกระจก
มันก็จะเป็นแบบที่แบบสลัวใช่ไหม
หนาบัก
ที่เว้นตรงนั้นไว้เพื่อพวก
หนา
อ่า
ติด
คักๆเลยครับ
เพราะผมจะคือ
อันนี้ชั้นสองพี่น้อง
ส่วนโต๊ะที่จะเป็น
ก็ต้องหากัน
อารมณ์ประมาณนี้
หาให้ไม่เป็นไร
อุ้ย อย่ามาประกาศเขาเด้อต้องเข้า มันเป็นแบบ feel อบอุ่นเลย
ตรงนี้จะเป็นตอนบ่ายก็คือจะเป็นแบบว่าแบบชวนคนมาจิบชา
จิบชาจิบกาแฟว่าพื้นคนมา
กินแบบ เลยนะ
มาทำอันนั้นนี่นู่นคุยงานนะคุยงานนั้นนี่นู่นได้
ได้ จากงานวันเกิดก็ได้
ได้ครับ
รับอยู่
ไปฉลองวันเกิดกันนะครับ มาครับผมมาฉลองพี่
ผู้ใดอยากแบบว่า มีนะถ้าสมมติว่าใครแบบว่าอยากแบบเป็นแบบล็อกแบบเป็นปาร์ตี้ private ก็ได้
ปิดวันปิดร้านเลย
ล็อกคิวให้แบบว่าซื้อหนึ่งคืนอะไรเงี้ยพี่อยากมาจัดงานวันเกิดอยู่อะไรนะอยู่คาเฟ่ที่บ้านเจเลนก็ได้นะ ราคาไม่สูงด้วยนะราคาแบบแล้วแต่บอสจะตั้งเลย
ราคาเบล
ไม่เพียวอีก
จะบอกเลยว่าพนักงานเราหน้าตาไปก่อน
น้องเบนกับพี่นัทครับคนแรกที่ได้เข้ามา
น้องเบนบอก
ผ่านเข้ามา
น้องเบน ฝีมือที่หลังเอาหน้าตา
เป็น ต้องมาพี่น้องต้องมา
ดูชั้นเดียว
เอามาให้เบิร์ดตัว
เอามันมีซีซั่น
เอาไม่เปิด
เพื่อนหอดซันนึง
มามันหอดสั้นนึงเหรอ
เราไม่
ไม่มีตัวไหมไม่มีตัวใช่ไหม
ไม่มีครับ
เราไม่มีโต๊ะเนาะก็มันเป็นมุมถ่ายรูป
มีแต่ตัวนั่ง มีแต่ตัวนี้
เป็นนั่งถ่ายรูป
ใช่
ใช่ครับเพราะว่า
นั่งเล่นนั่งรอ
ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสแล้วก็ด้วยแคเรีย
เราเน้นตัวถูก
ดีๆอ๋อ
มันจะเป็นที่แบบนางชิวๆไหม
อีกนิดหน่อย
อาจจะมีหมองนางถ่ายรูป
สี่โต๊ะไหมคะ
สองสางเรื่องมา
ประมาณ
มีที่จอดรถไหมบ้างครับว่า
ถ้างั้นก็ส่ง
มีจ้า หมองจอดมีพี่น้องย้อนคางนี่ล่ะ แต่ว่าถ้าเป็นมอไซค์จะเลิศสุด
มอไซค์มาเลย
ส่วนมาก
ถ้าไม่ถ้าเกิดรถยนต์มันมีที่จอดอยู่จอดได้20 กว่าคันอยู่ข้างในนี้ดิวไปแล้ว
ทำมากับนางแก๊บ ขี่มอไซค์
เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นติดเสื้อคางเป็นหมองจอดรถอยู่ คุยเห็นแล้วบอก เขาดูไปเลย
ครับผม
อุ้ยชอบอันนี้อันนี้มันมุมเนี้ยสวย
เขาจะขายอยู่นี่แหละ
สวย เปิดเมื่อไหร่ไปแน่นอน เห็นโฆษณามาปีนึงแล้วเขาบอกรอแป๊บนึงจ้า
ชีแล้วแล้วครับชีแล้วแล้ว
กำลังเห็นอยู่
ว่าอะไรตัวกันสร้างเพลิน
ใจเย็นๆ
เปิดวันไหนนะโกกีถามช่างซี
ภาวนา
ในเดือนนี้จะเร่งให้เสร็จครับ
ได้ไหมคะ ภาวนาให้แบบว่าประมาณ พฤศจิกายน
แต่ประมาณนี้
ประมาณ 5 เนาะประมาณ
เอ๊ะท่านมันเกิดอะไรอยู่
วันเปิดร้าน
เอาพี่นัทที่จะมาแต่งงานมาเกิดอยู่นี่เหรอ
ใช่
จะปิดเลยนะ
หักกันเดือนเรา
เอามาเลยเอามาเอา
ก็อย่าปิดห้องน้ำ
อันนี้กูว่าฉันละอันนี้กูแล้ว รู้แล้ว
นั่งอีหรอ
อันนี้เป็นตู้แบบ
ใช่
ใช่เป็นเคาน์เตอร์ครับ
ไม่เป็นบันได
เขาไม่รู้ครับรูปนี้
เคาน์เตอร์
แต่ห้องน้ำชอบมากเลยอ่ะ
ใช่ห้องน้ำสวย
ตัวนี้ก็จะบิวออกมา
นั่งข้างนอกยังได้เลยอ่ะ
ที่เพิ่มมาก็เป็นตู้เค้ก
ต้องมี
อันนี้คือที่อ๋อ
ตู้เค้
ใช่อันนี้ตู้เค้กที่เพิ่มขึ้นมา
กเบเกอรี่
ตู้เค้กกับพี่น้องตู้เค้กรอชิมอยู่นะคะ
ไอ
อันนี้ทางลงห้องน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ในทาง
มันแล้วตรงถังขยะล่ะคะหนูอยากให้มันเป็นแบบว่าแบบเหมือนแบบเป็นเชื่อมแบบ
ตู้เค้ก
เชื่อมแค่แบบเหมือนร้านกาแฟค่ะที่มันจะเชื่อมแบบลงไปข้างล่าง
ได้ครับมันมีบาน
เปิดวันไหนครับอีก
แล้วเหมือนร้าน ไม่ค่อยเกะกะที่มันจะเป็น
อ๋อ
เดือนกว่าๆครับพี่น้องเดือนกว่า
ช่องเอาไว้ให้แบบว่าหย่อนลงอ่ะ
ขยะอยู่ไง
ๆใกล้แล้วครับผม
ใช่ตรงนั้นมันไม่ค่อยไม่รกร้าง
ได้เพราะว่าด้านในผมไม่ได้
นี่ไงที่จอดมอเตอร์ไซค์เรา
อันนี้จับมอเตอร์ไซค์ได้เบล
เดี๋ยวก็อาทิตย์หน้าก็เริ่มก่อนนี่แล้วครับ
อันนี้พนังเนี่ยใช่ไหมพี่น้องพนังใช่ไหม
ก่อ
อันจังไหนก็หลัง ข้าง
เขาเสียขายอยู่
แต่ว่าตรงเนี้ยน่ะมันก็สามารถนั่งชิลได้นะแบบ
ได้
เขาเรียกว่าอะไรแบบ
ตกเย็น
ตกเย็นหรือว่าแบบเป็นมุมถ่ายรูปตามฤดูกาล
ได้เออก็เฮ็ดได้
ตอนเย็นถ้า
ก็ได้เผื่อหน้าหนาวเราอาจจะมีต้นคริสต์มาสใหญ่ๆมาตั้ง
กำแพงนี่ก็เพี้ยนเลยบัน
บงไปลองบงขวาอันนี้
เป็นสกอร์เด้ง
โอ้ก็สูงแท้
ผมว่านั้น พวกกี้เรามาเมื่อหมดแล้วใช่ไหมที่มีชั้นหนึ่งใช่ไหม
เออนึกว่าเดินความ
มันเยอะ
วงกดอยู่วง
บินจริง
ร้านมันเล็กก็จริงแต่ว่ามัน
กดอยู่
มันสูง
สูง
นะครับร้านอบอุ่นก็อย่างที่ว่ากลางคืนเราก็จะมีแบบ ให้นั่งได้ด้วย
มีบูธมีอะไร
มีบูธมีอะไรแบบ3 ชิ้น 1 ชิ้น
มันใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่ดีไม่ใหญ่ได้ไง
สูงมากครับ
สูงอีหลี
แล้วเราใช้บัวมันเลยดูใหญ่บัวเราใหญ่ฮะสังเกตบัว
อ๋อ
มันอลังกับบัว
ถ้าเรา ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่
แมน
บัวเรา
เขามากับกวาง
บัว
เป็นไปกองน้ำประมูลเป็นกองน้ำของมนุษย์
อยู่เด้ ดีกว่าของผมกับของไอ้แนทอีกพี่น้อง
อยากจะมองกันนี้แล้ว
พูดไหน
อยากกลับบ้านอยากอยู่หลาน ว่าอยู่ตรงไหนคะ
เมื่อของน้ำก็อยากเสียอยู่นั่น
อ๋อตอนนี้เราเราจะกลับบ้านแล้ว
อ๋อเหรอ
เรา
โอ้ขอให้เสร็จเร็วๆนะคะ
ไม่เร็วน่าจะนานอยู่
เออ ผมจะได้ไปอยู่ลุมพินี
เอาทีนี้กับ
อันนี้อะไรนี่ครับ
ตรงขาวกับขายแต่นอนอยู่ตรงขาวนี่
ลุมพินีก็ไม่ไกล
นั่งอยู่ที่นี่แหละ
อีตรงที่นี่
สิไปซกมวยป่ะ
บอแม่น
บอกคนละลุงพี่นี่ป่ะ
ก็ละลุมพินี อยู่ชกมวย
อันนี้เหลือใส่บัวครับ
โอ้ยแต่ตรงเนี้ยนะถ้าเกิดว่ามันเสร็จแล้วมันเป็นขอบอันนี้น่ะมันจะสวยมากเลยนะ
อันนี้คืออย่างหมอ
เป็นเดินสเต็ป
มองเนี่ยเขาให้สมาธิอย่างเป็นคนไทยดูเดี๋ยววันนี้
นี่มีบัว
มันเป็นบัวมันงามดู
อ๋อ เออ
เดี๋ยวเราจัดเป็นโซนแบบตามฤดูแบบว่าแบบน่าจะสวยอยู่นะ
พื้นก็จะเป็นพื้นสแตมป์ทั้งหมดเลยครับ
เราบิวให้มันเป็นเหมือนประเทศเกาหลีญี่ปุ่นก็ได้เหมือนสไตล์แบบอิตาลีก็ได้แล้วแต่ฤดูอย่างนี้ไหมก็จะฉ่ำนะอะไรเงี้ย
พื้นตัวนี้เป็นพื้นสแตมป์ทั้งหมด
เพราะมันจะสเต็มเหมือนหน้าบ้านเราอะ
ไปถึงข้างหน้าไปถึงนู่นใช่ไหม
ไม่ยาก ใช่มันจะสวยมาก
เกือบนู่นเลย
คิดยังไงแบบลูกค้าที่มีตัวนางพ่อแบบว่า
วันเปิดร้านนี่บอกเลย
มันเปิดร้านก็น้องๆ มิวสิคก็จะได้มาช่วยกันเสิร์ฟ
วันเปิดร้านน้องโตเกียวไม่ต้องนั่งในร้านนะเพราะมันเต็มให้
ช่วยกันเสิร์ฟแล้วก็
ดีโตเกียวเสิร์ฟอย่างเดียว
รีวิว
เบียร์ไม่ต้องเสิร์ฟนะเพราะว่าลูกค้าจะ
น้อยไม่ได้
เปียก หมดยอด
พี่เบนเล่นเป็นแผนกเก็บคอนเทนต์ไง
ไม่ชินแต่โทรศัพท์มันเป็นเบลๆนั่นไงไม่รู้
มันเป็นมินิมอลเนาะ
ต้องไปเปลี่ยน
มันเป็น
ขอความแม่ใช่ต้องซื้อไงไหม
ก็
มันอาจจะเก็บเสียงดีอยู่ด้วยนะครับเนาะ
เก็บ ชั้นสามถ้าดนตรีสดชั้นสามดนตรีสดชั้นสาม
ชั้นสามเราก็ออกข้างนอก
สองสามอีก
สั้นนี่นะเป็นมองให้ลูกไปซื้อแล้วไม่นางแบบไม่ เมาแล้วมานั่งพักสุดมันนั่งพักอยู่นี่แล้วเมามากบอกอยู่เนี่ยเครื่องรถชั้นสาม แห้งเงี้ยไม่รู้มันแห้งแห้งไปดีมึงเห็นว่าลาตีนั่น
คนเฮียมาคือ
มึงเห็นลาตีบอ
มันเป็นแบบนี้
ลาตีแห้ง
เพราะว่ามือนี่เขามังสี่เลยแบบ
โอ้ ย
เห็น
ไปนั่งเหมือนมืดรูด
แต่เราเป็นรูปแบบไม่ใช่หมอลำซิ่งเดีเป็นแบบ อาชา ยังไงวันลาตีนั่นแหละกูเห็นยกตัวอย่างมึงเบิ่งแค่นั้นล่ะ
ผู้ลางคนมันนั่งมาดูเรียงออกกับไปยังฟิวเสือ
ไปซื้อ
เราต้องรู้ว่าคน
เพราะในท้ายรูป
ตอนเต้นดี
แท้งน้ำ
เออเนี้ย
อะไร
แท้งน้ำ
เหลือ
ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
เหลือเรื่องไงว่าผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาแทงน้ำไว้ตรงไหน
เอาไว้ตรงไหน
มันจะได้ไม่หลังคาห้องน้ำไง
ข้างหลังห้องน้ำห้องน้ำ
มันหนักอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็เราใช้500ลิตรก็พอฮะไม่ต้องเอาถึง1,000 ลิตร
นั่นแหละครับมาอยู่ตรงไหน
แล้วเราจะไว้ได้กี่
จริงๆจริงๆผมว่าจะแนะนำว่าถ้าผมเอาไว้ในนี้จะได้ไหมครับ
พี่จะเอาไว้ข้างในเหรอ มีจากวันนี้ที่แค่เดียวแล้ว
แต่ว่าถัง500มันจะอยู่ประมาณ
ทั้งหนีอะไรวะครับ
หนึ่งคนโอบอะครับ
เราติดเป็นเกาะมันที่เหมือนบ้านคนอย่างไม่ได้หรอที่มันจะเป็นแบบ
มันจะ
ต้องทำเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร แบบเป็นแผง
เป็นชั้นขึ้นข้างบนใช่ไหม
เขาลืมวางแผนเรื่องของร้านของเรา
มันไม่ได้ว่าทำได้ไหมเพราะอยู่บ้านแฟนหนูก็ทำแบบ
เดี๋ยวมี ยูริต้องมาโฟกซ่องวะนี่
มันเป็น
ชิวๆนี่
อยู่
ขึ้นหลังคาเลย
ได้แน่นอนครับ
ใช่ที่ว่าเราจะเอาอะไรไปคนหรือเอาคนเอาน้ำไปเลย
แต่ได้แค่ ได้ แต่น้ำเรามันแรงดันไม่ถึง
เสร็จก่อนนะครับเสร็จก่อนปีใหม่ครับผม
แต่ขึ้นชั้นสามเอาไว้บนนั้นน่ะได้ แรงดันมันไม่ถึง
มันน้ำมันจะไปถึงไหม มันจะไปเก็บ
ต้องปั๊มขึ้นไง
ปั๊มขึ้นไปครับปั๊มขึ้นไปเก็บไว้แต่ปล่อยลงไม่ต้องใช้ปั๊ม
เราซื้อเครื่องปั๊ม ไม่งั้นมันดันมันสูงแล้ว
ร้อนกินเยอะ
แต่ว่าต้องปั๊มก็ยังเลื่อน
มีแต่ อะไรเดี๋ยว
เกี่ยวข้องอะไรอยู่ขอนแก่นก็ปั๊มขึ้นเลย
งั้นผมเอาไว้ข้างบน
ก็ควรไหมหรือว่า
ฝากด้วยนะครับ
ถ้ามันน้ำไม่ไหลก็ขายของไม่ได้
เขาเฟซเป็นแปลกๆเลยเงี้ยไร
ก็พออยู่ กี่
คนเบิ่งหน่อย
เอาไว้สัก500ครับกลัวข้างบนมันหนักเลย
500ก็พอไหว
เพราะว่าเราใช้น้ำเนี่ยคือใช้ห้องน้ำกับที่นี่
ใช่
แค่นั้นห้องน้ำก็สองห้อง
ข้างล่างกับเช่าห้อง
ก็ไม่มีปัญหา 500 ลิตรคง
ก็ใช้ล้าง
แต่มันจะใช้ล้างเลย
ไม่มี ใช่ครับ
ทำไง
งั้นเดี๋ยวผมออกแบบไว้สัก500 ลิตรข้างบนแล้วเดี๋ยวปั๊มไว้ข้างล่าง
ค่ะ
แต่ว่ามันจะสีนี่เนาะ
สวัสดีค่ะสุดยอดเฮงๆปังๆค่ะ
มันจะเห็นเราจะปิดบัง
มันจะเห็นไหม
ครับผม
เวลาเรา
ถ้ามองจาก
ถ้าขี่มาให้
ถ้ามองขึ้นแบบเห็น
เขาอาจจะใส่ยังขอบมันเป็นน่ารักน่ารักเนาะถ้ามันเห็นจะน่าเกลียดเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมไปดู
เป็นป้ายร้านภาษาอังกฤษแนวนอนได้ไหม
ปั๊มออกแบบเป็นถ้าเขาออกแบบถังพลาสติกให้เป็นสี่เหลี่ยมได้ที่แบบดูสวย เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมดูให้ก่อน
เป็นป้ายร้านภาษาอังกฤษแน่นอนแต่บอกมาแต่ไกลๆเห็นชื่อร้านเลย ได้ไหม
อ๋อแต่ข้างบนมันทำหอพักกันเหรอ
ใช่มันเป็นชื่อแนวนอนอ่ะ
ข้างบนของที่เป็น
แล้วเวลาคนมามันก็จะ มอง
ตรงชั้นสี่เลยครับโอ้สุดนู้นเลย ตรงนู้นของเรามันเป็นเทสลับ
เดี๋ยวลองดู แต่ก็ไม่ซีเรียสหรอกเพราะมันไกลมันมองไกลอยู่มันสูงมาก
เดี๋ยวผมหาที่มันเป็นถังสี่เหลี่ยม
อยู่สูงมันอยู่หมองสิไม่ยังดอก
ครับผม
แต่ว่าย่าง มากหรือมีเห็นบอก
ผมจะหาถังสี่เหลี่ยม
ว้าวสุดยอดมากบอส
ที่มันเป็น
อะไรนะเข้าบ้านเลยนะ
สุดยอดมาก
รอติดตามเดี๋ยวเราโพสต์รูปแบบทีนึงแบบอันนี้บนเรียงก่อนแบบดี
ยัง
อายุน้อยพันล้านจ้า
แล้วเปิดเพจรอเลยเปิดเพจร้านได้ก่อน
ที่ไรเปลี่ยนใส่ต้องเปลี่ยนร่างอะไรนี่คือสองคนแค่นี้
มีโปรโมชั่นไหมนี่
มี
เปิดร้านนี่มี
เป็นร้านกาแฟอยู่ไทม์สแควร์ด้วยนะ เดี๋ยวไปไทม์สแควร์นะคะ
ได้
อยู่ มันอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ หรือว่าไปหน้าโรงแรม
เรื่อง เดี๋ยวนะเรื่อง ฟุตบาทไหม ยังไงนะฟุตบาทเรา
อ๋อฟุตบาทนี้ ไฟรับรองออกมาแล้วครับ
พิมพ์ไปแค่คำว่าโรมาคอฟ
ได้แค่ไหน
ได้แค่นี้ครับได้แค่บ้านเราเนี่ยได้เขตนี้
ฟี่ก่อน
สมมติ
ใช่ครับนี่ได้แค่นี้ครับ ได้แค่นี้
ทุกแค่นี้บอก
ใช่ครับ ทุกตรงนี้เลย
อ๋อก็โอเคมันก็สวยอยู่ถึงนี้ใช่ไหม
ไม่ครับตรงนี้ฮะ
เอาจากตรงนี้เอาขึ้นใช่ไหม
มันเป็น เพราะว่ามันเป็นเราไม่
ก็คือก้อนนี้
นี่หิน
อันนี้เหรอ
อันนี้ก็จะทำท่อ
เขาจะปิด
ใช่ครับแต่ว่าเป็น
ครับผม
เป็นปัญหาเขาเป็นคน
พี่น้องเบิ้งไล่ขาย เบิ้งหลอดไงแห้งครับผม
แต่ผมจะ
ถ้ายกไปตั้งที่ขอนแก่นให้รับรองตอนไปนั่งถึงดูกัน
เงี้ยกันบอก
ครับผม พี่น้อง เบิ้งก็ยังสีน้อยๆบ่น้อยเด้พี่น้อง
เพื่อหาทาง
ไงสูง ที่เรียกว่ามันสีน้อยๆซีสัน ซีสันพี่น้องเอ้ย เมียนครับได้ฟิลบรรยากาศเนี่ย น่าจะสูงกว่าตึกนี้ บัวกำลัง ทางข้างกะเริ่มเรื่อยๆครับผม มีสันมีประตูหน้าต่างครับ แมนครับ น่ามานั่งมากครับผมแต่ถ่ายรูปมาถ่ายอย่าง มุมถ่ายรูปหลายแห่งครับพี่น้องมีแต่ของ แบบหรูๆหราๆครับผม ปัดยอดบวชเอ็นข้อ
สวยดีครับ
เอาไปทำ
อันนี้ก็สิแบบครับ
เป็นสเตนเลสผมว่าจะสวย
อันนี้เหรอ
ไม่แล้วก็ให้มีไฟแค่ข้างหลังเวลาคน
อ๋อแบบนี้สวย
คือการไม่ได้ห้อง
เอา สวยอยู่สวยอยู่
ถ้าเงิน จึงทำอะไรก็ง่ายไปหมด
บ้านนี้มาเลยวันเลยบ้านเขา
อันนี้ก็ต้นไม้เหมือนกัน ตรงนี้ครับ
หมดทุกอย่าง
กลับมาปลายเดือนน่าจะแบบว่า
หมดทุกอย่าง บางอย่างเงินก็ให้ไม่ได้ต้องด้วยตัวเองบางอย่างนะครับโอ้
เออน่าจะลอง
ผมละงง
พยายามไปนะพ่อ พวกกลับมาปลายเดือนมันอาจจะไม่อย่าง
อัน เจดีกันดูแลเดี๋ยวผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ได้ไปผู้ใดไป
การไฟฟ้าอุดร
การไฟฟ้าอุดร ขอบพระคุณล่วงหน้านะฮะสำหรับการ จัดสายไฟ
หาสายไฟสวยมาก
signature ของร้าน
จริงๆเราเคยติดต่อไปแล้วแต่ว่าเหมือนถ้าเกิดว่าทำเอาลงอ่ะมันต้องเอาลงทั้งซอยใช้เงินประมาณครึ่งล้าน
เขาก็บอกว่าจบทำ ฮะ
ใช้เงินประมาณครึ่งล้าน
นี่หรอมันถือกันเมืองลานอ่ะ มันถือกัน
หมายถึงว่าเฉพาะอันนี้อันเดียวเลย ไม่เบิร์ดซอยเลย
วันเลยบอ
แม่เฉพาะอันนี้อันเดียวถ้าไปเบิร์ดซอยกี่ว่าจักว่าจักล้าน
โอดเอาโอดเอาพี่น้องโอดเอา
เดี๋ยวมันก็ลงแล้ว
ไม่ใช่เป็น 10หรอ
บ๊ายบายเดี๋ยวก็ลงแล้ว
เดี๋ยวก็จะเอาลงใต้ดินแล้ว
เดี๋ยวจะลงใต้ดิน
ไม่อยากมานี่แหละ ต้องเบิ่งงานตรวจงาน วันนี้การขอนแก่นครับ มาแป๊บเดียว อ่ะกลับมาเป็น ใกล้จะเปิดแล้วนะครับทุกคนรออดใจรอ กลางคืนมีดนตรีให้กลางคืนมีดนตรีให้ฟังด้วยนะบอกไว้ก่อน
มีแล้วก็อาจจะมีแบบว่าแบบแต่ว่าเรายังไม่ได้คุยกับแกเรื่องไหนลำโพงเนาะ
ใช่ให้ออกแบบเลยไหม
ว่าเราจะวาง แผงพังลำโพงแบบว่าไปในเชื่อมไปในร้านเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเปิดเพลงให้ลูกค้าฟังอยู่แล้ว
คือสามชั้นนะให้มันลิงก์หากันหมด
แมน
ผมว่างนี้แล้ว
แต่ว่าสีเปิดคอยสั้นหนึ่งเปิดคอยสั้นแต่ว่าสั้นที่สามแบบคนที่จะ
เนาะ จะหนักจะเบาตรงไหน
เปิดเต็ม
คือ
JBL อะ
ชั้นสามอะอยากให้มันเป็นเต็มของมันอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ชั้นหนึ่งอะอยากให้มันเป็นแบบแบ๊วๆเพราะว่าไม่ต้องดังมาก
แสดงว่ามันต้องต่อสายไฟเพื่อที่เขาเสียบเครื่องเสียงได้นี่
แม่นเขาต้องฝากแจ้งเขาเพราะห้าเดียวก็จะเอาเฮ็ด
เดี๋ยว
เหมือนร้านนั้นมันไหมอุ้ยชั้นสามไปตะนั่งดีให้ไปตะเบียดกันดีให้แบบ
งานดีครับ
ไปดูสมุนมักเบียดกันพี่น้อง
มันก็รวยหลายกันดีครับ
เขามันกวงเขาประมวลเขามาแคบๆ
มันต้องแคบๆแล้วก็แบบว่าสลัวมืดๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยคนจะชอบ
ใช่ บอสก็จะมาเฝ้าร้านด้วยแต่ว่าคือหลายร้านแต่สู